เทรดหุ้นจนนอนไม่หลับ ประสาทจะกิน วันนี้มาปรับวิธีคิดด้วย 4 เคล็ดลับจากคุณชัยภัทร Cway Investment ครับ 1. เลิกพึ่งดวง มืออาชีพต้องลดบทบาทของดวงให้เหลือน้อยที่สุด เปลี่ยนจากการลุ้นหวย มาเป็นการสร้างกำไรที่ทำซ้ำได้ด้วยฝีมือครับ 2. ใช้ระบบแทนอารมณ์ เวลาเรากดดัน สมองจะใช้อารมณ์นำเหตุผลครับ การมีระบบที่ชัดเจน จะช่วยให้เราตัดสินใจได้นิ่งขึ้น ไม่แกว่งตามตลาด 3. วางแผนความเจ๊งล่วงหน้า ใช้เทคนิค Pre-mortem คิดดักไว้เลยว่าถ้าพลาดจะรับมือยังไง ถ้ารู้ว่าเสียได้เท่าไหร่ คุณจะไม่สติแตกครับ 4. อย่ารีบรวยจนลืมรอด ตลาดอยู่มาเป็นร้อยปีครับ ไม่ต้องรีบโกยจนหน้ามืด เน้นอยู่รอดให้ได้ก่อน แล้วกำไรจะตามมาเอง ไม่เครียดเท่ากับไม่ทุกข์ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของกำไรที่ยั่งยืน พิมพ์รอดถ้าคุณจะเทรดอย่างมีระบบครับ